กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศให้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ซึ่งฝนปีนี้มาเร็วกว่าปกติค่ะ และยังเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากภาวะลานีญาเข้าสู่สภาวะเป็นกลางอีกด้วยค่ะ
และปีนี้นะคะมีโอกาสเสี่ยงที่ประเทศไทยจะเจอพายุมากน้อยขนาดไหน และต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำท่วมหรือเปล่า วันนี้ Earth Alert มีคำตอบค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ บ้านเราอากาศแปรปรวนค่ะ เจอทั้งอากาศร้อน แล้วก็ฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนค่ะ โดยปกติแล้วการเปลี่ยนผ่านจากฤดูร้อนเป็นฤดูฝนจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยจะเริ่มเปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ซึ่งเป็นลมที่พัดจากทะเลอันดามันขึ้นมาทำให้อากาศแปรปรวนโดยลมใต้หรือลมตะวันออกเฉียงใต้จะทำให้ฝนตกในช่วงเช้าถึงสาย ส่วนลมตะวันตกเฉียงใต้มีอิทธิพลมักทำให้ฝนตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ ซึ่งการประกาศเข้าฤดูฝนในแต่ละปีนั้นจะต้องพิจารณาจากเงื่อนไข 3 ข้อด้วยกัน คือ 1. พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศจะต้องมีฝนตกชุกติดต่อกัน 3-5 วัน 2. ทิศทางลมตั้งแต่ระดับล่างใกล้พื้นผิวถึงความสูง 3.5 กิโลเมตร ต้องเปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้และ 3. ลมชั้นบนตั้งแต่ระดับความสูง 5 กิโลเมตรขึ้นไป เปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ถ้าหากมีครบทั้ง 3 ข้อ ก็จะเข้าเกณฑ์ที่กรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศให้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการได้ค่ะ